คนไข้ป่วยเป็นโรคผิวหนังแข็ง อาการของโรคนี้จะทำให้หายใจและขยับตัวได้ลำบาก
นั่นเป็นของเล่นที่พี่ประเวศเขาเคยทำให้ลูกเล่นนะคะ แต่ตั้งแต่ป่วยก็ไม่ได้ทำอีกเลย
เอามะพร้าวแห้งมาให้ค่ะ วันนี้พี่ดีขึ้น พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นกว่านี้สิคะ